เด็ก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  คุณธันลินลุ่งสิทธิกิรมและคุณภารดีมีนชัยนันท์ค่ะ เห็นไหมพี่บอกว่าได้แก่นะ เราไม่แก่เราได้เด็ก
แล้วได้แก่ได้
แปลว่าต้องมีการเด็ก แด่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  สี่ทุ่มเลยพี่เราอย่าทำเลย
อ่าฮะขอบคุณนี้นะครับนับหนึ่ง
เต้นนี่แหละ
สองสาม
นอนน้อยๆแล้วก็มาแข่ง
กล้องนี้
พรุ่งนี้ลงแม่ไม่ลง
หนึ่งสองสาม แจ๊ะโอเค
และรางวัลชนะเลิศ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 ได้แก่คุณจันเพนสร้อยสิงห์และคุณละพัฒนดาเขมสงวนค่ะ อันนี้ไม่ใช่เด็กแล้วใช่ไหม ไม่ต้องใช้ไม้นะคะตอนสี่ทุ่ม
อ่า
ประกาศก็ยิ่งใหญ่
กล้องชมรม นับหนึ่งสองสาม
ไม่มีใครเหมือนสี่ทุ่มเลยตอนนี้
นะครับ
สีนี้สดจริง
สองสาม